นอกจากนี้ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้ติดตามโครงการบริหารจัดการดินและน้ำแก้ปัญหาภัยแล้งบนพื้นที่ สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ในอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่สร้างความสมดุลในการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตร นายนเรศ ธำรงทิพยคุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางมายังเทศบาลตำบลยางครามอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เปิดกิจกรรมชี้แจงการดำเนินโครงการบริหารจัดการดินและน้ำทั้งบนดินและใต้ดินในพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งเพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตของเกษตรกรซึ่งเป็นโครงการสำคัญตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ดำเนินการโดยกรมพัฒนาที่ดินมุ่งแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำภาคการเกษตรเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ประโยชน์ที่ดินและสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้แก่เกษตรกรในระยะยาว
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้กล่าวว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ได้กำหนดเป้าหมายดำเนินงานในพื้นที่ตำบลบ้านยางคราม อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการทำการเกษตรเป็นหลัก และประสบปัญหาภัยแล้งเกือบทั้งปี ประกอบด้วยการจัดทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำบนพื้นที่กว่า สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ เพื่อปรับปรุงพื้นที่ให้มีความเหมาะสม ต่อการกักเก็บน้ำ การระบายน้ำ และการรักษาความชุ่มชื้นในดิน การปรับรูปแปลงนา ปรับทางลำเลียงในไร่นา และบ่อดักตะกอนดิน นอกจากนี้ค่ะยังมีการก่อสร้างมาตรการบริหารจัดการน้ำใต้ดิน สิบห้า แห่ง โดยการขุดบ่อขออภัยค่ะ โดยการขุดเจาะบ่อสังเกตการณ์และบ่อเติมน้ำใต้ดิน เพื่อกักเก็บน้ำฝนและน้ำผิวดิน ให้ซึมลงชั้นใต้ดินอย่างช้าๆ ซึ่งจะช่วยเก็บกักน้ำฝนรักษาความชุ่มชื้นของดิน และเพิ่มปริมาณน้ำใต้ดินให้เพียงพอต่อการเพาะปลูกอีกด้วยค่ะ